ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มาอัปเดตสวนทุเรียนอีกวาระหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามผมเนาะ แล้วก็กราบสวัสดีที่พี่ๆที่ชุมแพเนาะที่มีชีวิตคล้ายๆผม คือว่ากลับทุกอาทิตย์เพื่อที่จะมาดูแลสวนทุเรียน <laughs> เนาะ ก็จะทำไงได้ครับ เป็น ชีวิตทางราชการหรืออะไรเงี้ย ต้องวางแผนเนาะวางแผนเพื่อที่จะ เวลาที่เราเกษียณเราจะได้มา มีแหล่งเงินทุนที่จะดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ ก็ คิดว่าทุเรียนนี่แหละ ที่ผมรักนะครับ คือทำในสิ่งที่เรารักเนาะ ถ้าทำในสิ่งที่เรารักเนี่ย เราก็จะร่ำรวยไปข้างหน้าใช่ไหมตามกฎของเงินนะครับ อันนี้ผมก็จะมาอัปเดตสวนทุเรียนนะครับ ก็ได้ตกแต่งนะครับ ตกแต่ง ตัดกิ่งตัดอะไรนะครับ2-3 วันที่แล้ว นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นขี้ไก่เนาะขี้ไก่ด้วยที่เข้ามาใน วางรอบรอบทรงพุ่มนะครับ รอบๆทรงพุ่ม นี่นะครับรอบๆทรงพุ่มอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือผมได้เอาขี้ไก่เข้ามานะครับ ที่จริงต้องคือจำเป็นมากนะครับจำเป็นมากที่จะต้องใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกเนี่ยก็จะทำให้มันเป็นประจุอะไรนะประจุบวกประจุอะไรประจุลบเนาะ เอ้ยประจุบวกนะครับประจุบวกเนี่ยก็ใส่เข้าไปก่อน ทีนี้เราก็จะเอาปุ๋ยเคมีเนี่ย ก็ ค่อยๆใส่รอบๆในอีกทีหนึ่ง นะครับ เป็นการผสมผสานกัน ถ้าเกิดว่าใส่อันใดอันหนึ่งมาเนี่ยมันจะเจริญเติบโตช้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็ได้ปลูกต้นคู่เอาไว้ต้นเล็กๆไว้ต้นหนึ่งเนี่ยกว่าจะติดได้ก็ใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกัน เพราะว่ามันรู้สึกว่าโคนเขาจะไม่ดีนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องการเลือกต้นพันธุ์นิดหนึ่งนะครับ เพราะการเลือกต้นพันธุ์เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบ จำเป็นมาก เพราะว่าจุดเริ่มต้น เริ่มต้นที่ดีก็ต้องประสบความสำเร็จ ไปแล้วครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยโบราณเขาว่าไว้เนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าลองเทสดู <laughs> ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือ ใบก็เขาก็รอบใบ ผมก็ใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 ไปนะครับ เวลาที่ นะครับ จังหวะที่มัน แตกใบเพสลาดหรือว่าเป็นอะไรนะเป็นหางปลาทูหรือว่าฝักดาบอย่างเงี้ยเราก็ใส่ปุ๋ยสูตร 15 เข้าไปนะครับ คือใส่ประมาณนี้นะครับประมาณรอบๆทรงพุ่มเนาะอย่าใส่เข้าไปข้างในนะครับ อย่าใส่เข้าไปข้างใน ผมใส่รอบๆทรงพุ่มนะครับเขาก็จะ แตกยอดดีนะแตกยอดดีแล้วก็ผมก็ได้ฉีดยาฆ่าแมลงไว้เรียบร้อยแล้วก็เขาก็ โอเคดีนะครับ โอเคดี คือปุ๋ยที่ผมใส่เนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยที่ทำให้เกิดการที่ว่าแตกยอดออกไปเยอะๆน่ะ คือกระตุ้นการแตกยอดพูดง่ายๆนะครับก็คือพวก633นะครับ633แล้วก็ตากจากนั้นก็ตามด้วยปุ๋ย สูตร15 15นะครับรอบทรงพุ่มนะครับรอบทรงพุ่มนี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะอัปเดตนะสวนทุเรียนวันนี้ก็แดดร่มลมตกก็คือฟ้าปิดนะครับ รู้สึกว่าสีสวยดีก็อยากจะทำคลิป <laughs> ที่จริงก็จะทำไปเรื่อยๆครับแต่ว่ามันครั้งที่แล้วก็นานหน่อยเพราะว่า คุณพ่อเสียก็ต้องทำงาน ต้องช่วยงานคุณพ่อให้จบไปก็เลย วันนี้เรียบร้อยแล้วก็เลยมีโอกาสเข้ามาทำสวนทุเรียนนะครับคลิปสวนทุเรียนอันนี้ก็รู้สึกว่าเหลืองๆนะครับเป็นกบชายน้ำกบชายน้ำก็เขาก็เจริญช้าเพราะเป็นทุเรียนโบราณเนาะ ก็ ค่อยเป็นค่อยไปก็คือว่าก็ดูแลเข้าไปนะครับผมเห็นใบเหลืองผมก็เลยเอาชูรสใส่เข้าไป นะครับชูรสนะครับใส่เหมือนปุ๋ยเลยนะครับใส่เลยใส่เยอะเลย รู้สึกใบเขียวๆขึ้นนะ ใครจะเลียนแบบก็เอาเชิญได้ครับ <laughs> ไม่คุณสงวนลิขสิทธิ์ชูรสนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ก็จะให้ดูนะครับดูว่าไอ โคนต้นทุเรียนเนี่ยสิ่งที่สำคัญในการเลือกต้นพันธุ์ที่ดีเนี่ย ควรที่จะเลือก แรกๆเลยครับที่เราไปซื้อในร้านเขาหรืออะไรเนี่ย จะต้องเลือกต้นที่ตรงอย่างนี้ครับ โคนตรงครับเป็นอันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราต้องเลือกโคนให้ตรงเลยนะครับให้ตรงอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปคดไปงอนะครับมันโตช้าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ให้ดูว่ามันคดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเป็นยังไงเนาะ แต่นอกจากที่ว่าโคนของเขาเนี่ยมันยังไงมันไม่คดแล้วเราต้องดูอะไรบางอย่างก็คือว่า โคนของเขาเนี่ยจะมีประมาณสีดำลักษณะแบบนี้ไหมนะครับ คือเป็นโคนดำๆเหมือนงูอะ งูอะไรงูสามเหลี่ยมใช่ไหม เป็นดำขาวดำขาวนะอย่าเลือกนะครับต้องเป็นสีเดียวกันแล้วก็ตรงนะครับ แล้วถ้าอย่างนั้นมีพวกลาพวกอะไรผสมด้วยอันนี้คือต้นพันธุ์ที่เป็นตัวอย่างที่ มีลาเกาะอยู่เจริญช้ามากนะครับดูนะครับ ถึงแม้จะต้นตรงนะครับแต่ว่าก็มีลาอยู่ก่อนแล้วนะครับเลือกให้ดีนะครับเลือกให้ดี เลือกให้ดีถ้าเกิดว่าเราเลือกดีก็เริ่มต้นดีนะครับ ไอ้ที่เลือกไม่ดีก็คือว่า คือเขาเอามาส่งเนาะก็เลือกสั่งเขามาส่งก็คือต้นโคด คือโคนมันคดอะครับไม่ควรเลือกเลยนะ ไม่ควรเลือกอย่างนี้คือไม่แนะนำเลยนะครับก็คือว่านี่ไงฮะคด มันก็ไม่โตงานอย่างนี้อย่างเงี้ยคือเป็นตัวอย่างนี้เห็นไหมเขาโตไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับโตมาก นะครับคือเขาตรงไง นะครับ แต่ตัวนี้เจ้านี้คดมากเลยนะครับคดมาก คดเหมือนงูลอยน้ำเลยนะ ดูนะครับนะ โอ้โหแบบ ต่อไปนะครับคือเราพวกเราถ้าเกิดว่าเรา เลือกต้นพันธุ์ต่อไปเนี่ยเราจะไปเลือกลักษณะแบบนี้ครับ โคนคดเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยถึงแม้ว่าข้างบนจะสวยนะครับ แต่ว่าตรงนี้อย่าไปเลือกนะครับเลือกไม่ต้องไปเลือกนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คืออยากจะสื่อให้ทราบว่าต้นคดเนี่ยไม่ควรเลือกมันไม่โตนะครับ มันไม่โตเห็นทุกคนเห็น คนที่เขาประสบการณ์เขาก็แนะนำนะแต่ว่าไอ้ต้นนี้มันเลี่ยงไม่ได้คือเขาเอามาส่งเราก็จำเป็นจะต้องซื้อนะ เราไม่ได้ไปเลือกอย่างที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับ คือต้น ที่หนาวที่ผ่านมา ก็โดนลานะค้างเล่นงานนะครับ เล่นงานจนแบบ <laughs> ใช้งานไม่ได้แต่ว่าเขาก็ แตกใบใหม่มาทดแทนนะครับทดแทน ต้นใหญ่ก็ นะครับ ใหญ่ก็ดูดีนะครับดูดีเริ่มดูดีขึ้นแล้วก็แตกยอดแตกอะไรแตกใบเพสลาดอะไรไปนะครับ นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพสลาดที่แก่มากกว่านี้แล้วก็จะใส่ปุ๋ยเข้าไปอีกทีนึงให้กลางเขาเต็มที่ก่อนนะครับ นะฮะ นะจะสังเกตว่าเห็นว่าไอ้ต้นนี้ลำโคนเนี่ยจะตรงนะครับแล้วก็ไม่มีรานะครับ นะครับ ครับดูได้เลยนะครับ นี่ก็สวยครับ นะฮะเห็นทุเรียนเราสวยเนี่ยเราก็มีความสุขนะครับคนที่ปลูกทุเรียนมือใหม่เนี่ย <laughs> ก็เป็นไปได้ดีนะครับเราก็ ให้น้ำอยู่ต่อเนื่องตลอดเวลาก็คือว่าให้น้ำเนี่ย7 วันครั้งถ้าว่ามีฟางอยู่นะครับ มีฟางคุมโคนอยู่เขา ก็ไม่ได้ให้มากมายนะ อันนี้นะครับดูครับ เนี่ย อันนี้โคนคดแล้วก็มีราด้วยนะครับมีราตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับมันจะเป็นไม่เป็นสีเดียวอย่างเงี้ย ก็จะดำนะครับทุกคนเห็นเนาะ นะครับจะเป็นสีดำอย่างเงี้ย เพราะนั้นไม่ควรเลือกเลยนะครับไม่ควรเลือกเลย นะฮะมันจะโตช้าแล้วก็ดูว่าวิวัฒนาการของเขาเนี่ย จะดูไม่ดีเลยนะครับ ดูไม่ดี นะฮะ นะมาพร้อมกันเนี่ยตัวนี้สวยแล้วก็ ไปได้เร็วด้วยนะ ต่อไปก็จะตัดกิ่งนะครับอันนี้คือบาดแผลที่เกิดจาก ราน้ำค้างนะครับสมัยตอนที่หนาวหน้าหนาวผ่านมา ก็โดนทำลายนะครับโดนทำลายโดยราน้ำค้าง ต่ำกว่า10องศาหรือต่ำกว่า15องศาเป็นเรื่องแล้วนะครับเป็นเรื่องแล้ว แต่ปีนี้นะผมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เดี๋ยวจะหาสาร บางอย่างมาเคลือบใบนะครับเคลือบใบเพื่อไม่ให้น้ำค้างเขาทำลายนะครับ เดี๋ยวจะหาดูอยู่นะครับ โอเคนะ ก็เป็นไปได้ดีนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ 80% นะครับส่วนที่โดนราน้ำค้างไปก็ ตายไปหลายต้นเหมือนกันนะครับที่เขาอ่อนแออยู่เนาะ ก็ ดูนะครับดูนะฮะ ไอ้ที่ แดงๆอย่างเงี้ยนะเป็นปูนแดงนะ เวลาเราตัดแต่งกิ่งปุ๊บถ้ามันต้นใหญ่หรืออะไรเงี้ยเราก็ใส่ละไอ้ปูนขาปูนแดงไว้นะครับ ปูนเคี้ยวหมากเราแหละ นะครับ ปูนแดงเพื่อที่จะไม่ให้ราเข้านะครับ มันแผลใหญ่เกินนะครับ อันนี้ก็เตือนให้พี่น้องท่านสมาชิกได้เอาไปใช้เนาะ ไปใช้ <laughs> ในการที่ทำสวนทุเรียนยังไงมันโอเคนะครับ ก็อยู่ที่ในเกณฑ์ดีมากนะครับ ดีมากต้นนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์แบบ นะครับ ก็อายุก็ประมาณ 2 ปี จะครึ่งแล้วเราก็ไม่ได้รีบอะไรนะครับ ไม่ได้รีบอะไร โอเค นี่แหละครับ คือค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เรารักเขาเนี่ย เราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ไม่ต้องผีผามแล้วก็ค่อยเติมความรักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสักวัน ผู้หญิงคนนั้นก็ใจอ่อน <laughs> โอเค ผมก็จะตามตื้อไปอย่างนี้แล้วเพราะว่าเรารักเขารักทุเรียนเนาะพอรักทุเรียนเราก็จะทำอะไรได้ไปได้ดีเนาะไปได้ดีไปได้ เจอ ความลำบากก็ไม่เห็นเป็นความลำบากนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ผม โอเค นะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบนะครับ อยากให้ทราบว่าหลายๆคนที่มีชีวิตที่ ท้อถอยหรืออะไรต่างๆว่าโอ้ยทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างอะไรอย่างงานนะครับ ในโลกใบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า เราอยู่ในใต้อำนาจของกฎของเงินนะครับ ก็คือว่าเงินคืออำนาจอำนาจคือเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่มีเงินเราก็สร้างสวนทุเรียนไม่ได้ถูกต้องครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่เถียง แต่ว่าผมไม่ได้กู้เงินเขาสักบาทก็คือเก็บเงิน เพราะฉะนั้นน่ะเราทำตามกฎของเงินก็คือต้องเก็บเงินต้องอะไรเงี้ยต้องอยู่ในเขตของเงิน เพราะฉะนั้นเราเก็บเงินได้เราก็ค่อยๆทยอยซื้อแล้วก็ค่อยๆมาปลูกเรื่อยๆนะครับ คือมันเป็นธรรมชาติทุกคนเนี่ยที่ อะไรนะที่ต้องการลงทุนหรืออะไรต่างๆ ทุกคนใจร้อนนะครับ ใจร้อนเราก็จะไปติดกับดักของเงิน หรือเขาเรียกว่าเป็นทาสของเงินอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าอย่างเช่นกู้มาทำอ้อยอย่างเงี้ยเราไม่เคยทำเราก็เจ๊งนะครับ เราก็ไปกู้ใหม่แล้วก็เป็นทาสโรงงาน แล้วก็เอาใบ โฉนดทุดงที่ดินไปให้โรงงานเขานะครับ เพื่อที่จะเอาค้ำประกันเอาเงินออกมาเพื่อจะมาทำอ้อยทำอะไร แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ควรที่จะทำอย่างนั้นเลย เราต้องค่อยเป็นค่อยไปครับ คือเหมือนกันที่เราต้องขับรถไปในทางเส้นทางที่เราไม่รู้จัก เราต้องประคองรถใช่ไหมฮะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยโอ้โหแบบ แต่ก่อนผมก็เคยเป็นนะครับ คือเคยเป็นคือทุ่มเทคือกู้เงินแล้วมาลงทุนเลย นะครับ อย่างผมเนี่ยผมกู้มาทำตลาดนัดอย่างเงี้ย แต่ก่อนเป็นล้านเหมือนกันนะครับ ก็หลักล้านเหมือนกัน ผมมาถมที่ถมอะไรต่างๆ แล้วก็ให้ตลาดนัดมาเช่า คุณเชื่อไหมครับ เจ๊ง <laughs> นะฮะ พอหลังจากนั้นผมไม่เคยกู้นะครับคือมากู้มาเป็นก้อนลักษณะที่แบบโอ้โห เพราะว่าสิ่งที่ผมทำนั้นก็สิ่งที่เราไม่ได้รักนะครับเราไม่ได้รักแต่เห็นเขาทำแล้วเนี่ยได้เงินเยอะเราก็ไปกู้เงินแล้วก็มาทำ นะครับคือปัญหาเยอะมากครับทำตลาดนัดแล้วก็เราก็ต้องไปง้อคนที่ ผู้นำตลาดนัดมาเพื่อที่จะพาลูกน้องมาเช่าพื้นที่เราอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเขาโดนจ้างหนีโดนการเมืองบ้างอะไรบ้างนะครับอะไรต่างๆพอเราได้หามาแค่วันเสาร์ วันจันทร์อย่างเงี้ยมันก็จ้างหนีเราก็หาวันอังคารมาเขาก็จ้างหนี มาทด ผมก็ทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆ เขาก็จ้างหนีหมดเลย <laughs> เพราะมันเป็นการเมือง ผมก็โอเคโอเคเราก็ไปหามาเรื่อยๆหาจนแบบ ไม่มีจะหาแล้วก็เลยเปลี่ยนนโยบายใหม่เปลี่ยนไปเป็น ขายของสดอย่างเงี้ยขายของสดก็เลยไปได้ดีนะครับไปได้ดี ก็คือเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนอะไรใหม่ก็ให้แฟนเขาควบคุมไปอันนี้คือ แต่ว่าไอ้ที่ผมขายของสดก็คือผมเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะคือหนี้เนี่ยมันศูนย์ไปหมดแล้วนะครับคือหมายว่ากู้มาเนี่ย มันเจ๊งหมดแล้วก็เราก็เลยแค่ทำบ่อปลาขึ้นมาเริ่มจากการทำบ่อปลานิลนะครับแล้วก็ซื้อตู้แช่มาต้มมา ค่อยๆขายอาหารสดมา ปรากฏว่าโอ้เดี๋ยวนี้โอเคยิ่งใหญ่เลยครับ <laughs> ไม่อยากจะกล่าวเนาะก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วผมก็เข้ามา ทำในสิ่งที่รักก็คือทำสวนทุเรียนนี่แหละครับ อันนี้คือผมนะ เพราะนั้นเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปครับค่อยๆเป็นคือค่อยๆประคองรถเพราะฉะนั้นจึงไม่มีความจำเป็นที่พวกคุณจะต้องไปกู้ยืมเลยนะครับ ไม่กู้ยืมเลยมันอย่างที่ผมทำตลาด ขายของสดอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้กู้ยืมเงินนะที่ส่วนกู้ก็คือกู้ก็คือมาทำตลาดนัดก็คือเจ๊งหมดนะครับเจ๊งหมด อันนี้คืออยากจะ สื่อประสบการณ์เล่าประสบการณ์ให้กันฟังเนาะแต่ก็มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงจริงๆเวลาทำอะไรต่างๆที่ในลักษณะที่ เป็นสิ่งที่เรารักแล้วก็ไม่เคยทำอย่างเงี้ยเราก็พยายามเราก็มองข้ามความลำบากออกไป นะครับ ลำบากเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงนะครับถ้าเรารักสวนทุเรียนเนี่ยบางคนโอ้ยจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่า ในใจลึกๆแล้วไม่เคยรักทุเรียนเลยไม่เคยรักในสิ่งที่ตัวเองทำเลยเนี่ยมันไม่มีความเจริญนะครับผมบอกเลยคุณต้องทำใจให้รักในสิ่งนั้น ต่อให้แบบเจอความลำบากยังไงเนี่ยเราก็ไม่ได้มองเป็นความลำบากนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่อยากจะฝากเพื่อนๆแล้วก็ท่านที่ติดตามผมเนาะเอาไปปรับใช้ดู นะครับ เรื่องคือภาวะของกฎของเงินเนี่ยก็คือเราต้องมีทัศนคติที่ดีต่อเงินนะฮะเริ่มแรกวันนี้ก็จะพูดถึงตรงนี้นะครับ นิดหนึ่งคือเป็นเรื่องแทรกขอนิดอนุญาตนิดหนึ่งและเกิดว่าใคร ไม่โอเคก็กดข้ามไปนะครับ ก็คือว่ากฎของเงินก็คือมันมีข้อที่เป็นหลักใหญ่ที่ทุกคนอาจจะมองว่าถ้าปฏิบัติตามกฎของเงินอย่างเช่น เราจะหาเงินยังไง เราจะใช้เงินยังไง เราจะปกป้องเงินยังไง เราจะ ลงทุนยังไง แล้วก็เราแบ่งปันยังไง อย่างเงี้ย มีอยู่5ข้อเนี่ยแล้วก็จะมีข้อหนึ่งที่มันคุมทั้ง5ข้ออยู่ ก็คือเป็นหลักใหญ่ก็คือการมี ทัศนคติที่ดีต่อเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ทัศนคติที่ดีต่อเงินเนี่ยก็คือ5ข้อเนี่ยมันเป็นข้อย่อย แล้วก็5ข้อเนี่ยก็เป็นทัศนคติที่ดีต่อเงินนะครับ เป็นเหมือนกันคือมันคุมอยู่มันมีความสมดุลตรงนี้อยู่ แต่ในส่วนที่เราถ้าปฏิบัติตาม5ข้อนั้นก็คือเราให้เกียรติเงินแล้วก็เคารพเงิน นะครับ เราปฏิบัติต่อ เงินด้วยความรักด้วย ดูเหมือนว่า เงินนั้นก็คือเป็นเงินที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เปรียบเสมือนคนที่เรารักเลยล่ะนะครับ คือเราหนึ่งใช้เงินให้ถูกต้อง อะไรนะหาเงินถูกต้องใช้เงินถูกต้อง ปกป้องเงินถูกต้อง ลงทุนถูกต้องแล้วก็แบ่งปันถูกต้องเนี่ยก็เหมือนว่าเรา กระทำกับคนที่เรารักเนี่ยแบบ ด้วยความรักด้วยจริงใจจริงๆนะครับ อันนี้คืออยากจะเรียนให้ทราบก็คือทัศนคติที่ดีต่อเงินก็คือความศักดิ์สิทธิ์ของเงินนะครับ คือความศักดิ์สิทธิ์ของเงินเนี่ยผมอยากจะบอกว่า มันศักดิ์สิทธิ์แม้กระทั่งที่ว่าเหมือนเราไปหาหวยบนต้นไม้นะครับ คือกล่าวสักเคกาเมีย <laughs> จะรูเปอะไรเงี้ยคืออัญเชิญเทวดามาอยู่บนต้นไม้แล้วก็ให้หวยเราเงี้ย เงินก็ประมาณนั้นแหละครับ เงินประมาณนั้นผมเนี่ยครับแต่ก่อนเนี่ยหนี้สินผมรุงรังมาก ผมก็เลย ได้อ่านกฎของเงินเขาบอกว่าเราต้องมีทัศนคติที่ดีต่อเงิน คือใช้ในส่วนที่จำเป็นที่สุด ก็คือว่าก่อนใช้ปุ๊บเนี่ยเวลาผมซื้อข้าวไปเนี่ยผมจะกราบขอบคุณในใจนะครับขอบคุณนะครับที่ท่านให้ข้าวให้น้ำเราขอบคุณเทพเจ้าแห่งการเงิน ที่ให้ข้าวให้น้ำที่เรากินได้อยู่ ได้กินได้มีที่อยู่ได้มีอะไรต่างๆเราก็บรรยายไปก็ขอให้ท่านเนี่ยพาเพื่อนพาอะไรมากลับมาหาเราเยอะๆนะอธิษฐานในส่วนที่ดีทั้งหมดอะครับก่อนที่จะซื้อข้าวแล้วก็ค่อยยื่นธนบัตรเงินนั้นไปให้แม่ค้าซึ่งอธิษฐานอยู่ในใจนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับของผมแล้วก็หลังจากนั้นมา ผมรู้สึกว่าผมไม่มีความกังวลเรื่องเงินเลยนะครับเรื่องเงินเลยไม่มีเลยเรื่องเงินเนี่ยไม่ได้กังวลทั้งที่ตัวเองเนี่ยมีหนี้สินแบบเดือนชนเดือนแทบจะไม่มีกินต้องไปหากินข้างนอกต้องไปหาไซด์ไลน์ที่ต้องไปขายของไปอะไรเงี้ย ขนาดนั้นเลยนะครับแต่เราไม่กังวลว่าเออเราจะเดือนนี้เราจะ ต้องใช้หนี้เท่าไหร่อะไรยังไงต้องกังวลนอนกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่ใช่เลยครับ ถ้าอธิษฐานเกี่ยวกับตรงนี้ปุ๊บคือ จะซื้ออะไรอะไรยังไงนะขอบคุณท่านก่อนขอบคุณการเทพเจ้าแห่งการเงินก่อน นะครับ ท่านคือเงินคืออำนาจอำนาจคือเงินเงินคือ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้คือถ้าเกิดไม่มีใครไม่มีเงินเนี่ยมันก็ดำรงชีวิตแบบ แบบเหมือนว่าลำบากสุดๆอะนะครับ ทำทุกอย่างก็เพื่อเงินใช่ไหมฮะถูกไหมฮะ ถ้ามีเงินปุ๊บก็เหมือนมีเทพเจ้าไงแต่ว่าเราจะ ใช้ยังไงแล้วเงินถึงจะมาเราเงินจึงไม่หมดก่อนที่เราจะตั้งตายจากไปโลกนี้นะครับเราจะทำยังไงให้เกิดเงินเนี่ยเกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วก็ไม่เป็นกับดักของเงินคือไม่เป็นพิษเป็นภัยทุกอย่างมีสองด้านนะครับเงินเนี่ยมาแบบสองด้านถ้าเกิดว่าใครได้เอาเงินการพนันมาหรือว่า ไปเล่นการพนันได้ไม่รู้กี่เท่าไหร่ร่ำรวยจากการพนัน แป๊บเดียวเงินหมดนะครับเพราะว่าเงินมันเป็นสีดำใช่ไหมฮะสีดำไม่ได้จากที่ว่าเราจาก ได้มาจากหยาดเหงื่อและแรงใจเราจริงๆ แต่นี้ก็คือว่า วันนั้นเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์ของเงินมีมากเพราะว่าผมลองทดสอบดูนะครับคือผมเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยผมจะลองทดสอบดูนะครับ ว่า เงินเนี่ยมันจะศักดิ์สิทธิ์จริงไหมอะไรเงี้ย ก็คือว่าเราซื้อหวยครับเวลาเราจะซื้อหวยเนี่ยเราจะต้องดูว่าจิตของคนในประเทศไทยเนี่ย ไปมุ่งอยู่ที่ตรงไหนอย่างเช่นวันเฉลิมพระชนมพรรษาหรือ อะไรเหตุการณ์ที่มันแปลกๆอย่างเช่น นายกยิ่งลักษณ์ตกรถอย่างเงี้ยจิตใจคนก็มุ่งไปอยู่ที่ตรงนั้นว่าห่วงเป็นห่วงท่านว่าท่านบาดเจ็บมากแค่ไหนอะไรยังไง เป็นห่วงท่านทุกคนในประเทศนี้ส่งใจไปปุ๊บหวยก็จะไปออกทะเบียนรถของท่านอันนี้คือพลังจิตแต่ว่าเงินเนี่ยทุกคนต้องการโลกใบนี้ต้องการมันจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนอะครับ ทุกคนคิดตามเนาะคงเข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องการมุ่งไปหาเงินหาเงินอย่างเดียวจิตไปผูกพันกับเงินนะโอ้เงินก็คือพระเจ้านั่นแหละครับ อันนี้คือความศักดิ์สิทธิ์ของเงินเนี่ยผมเชื่ออย่างนั้นนะ เชื่อมั่นอย่างนั้นเลยว่า พลังจิตของคนเนี่ยต้องการเงินอย่างเดียวในโลกเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องเคารพเงินเวลาเราทำอะไรหรืออะไรต่างๆเราขอบคุณเงินปุ๊บเนี่ยเงินนั้นเขาก็จะมาแต่ทุกวันนี้ผมมีความสุขครับ มีความสุขทั้งที่มีหนี้อยู่นะแต่มันยังไม่หมดใช้เขายังไม่หมดแต่ว่าไม่มีความกังวลแล้วก็ ท่านก็จะให้อะไรนะหนทางที่เราจะต้องหาเงินไป นะครับหาเงินไปแล้วก็มีความหวังมีอะไรเยอะแยะไปหมดอันนี้ลองไปพิสูจน์ดูผมไม่ได้กล่าวที่แบบว่า อะไรนะเกินจริงไปนะครับเกินจริงไปแต่ว่าอยากให้ท่านเอาไปพิสูจน์ดูสิ่งที่ผมพูดเนี่ยจริงไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำสวนทุเรียนนะทุกคนเนี่ย หลายคนนะจับหัวไม่ผิดหรอกครับต้องการความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับเพราะนั้นเราร่ำรวยยังไงที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดนะครับ ก็คือ เราจะต้องเคารพกฎของเงินแล้วก็รู้เรื่องกฎของเงินนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวผมจะสร้างช่องอีกช่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ กฎของเงินหรือเราจะ มุ่งเน้นไปเรื่องของการใช้เงิน หรือกฎของเงินหรือก็การดำเนินชีวิตเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอะนะเดี๋ยวจะไปอีกช่องหนึ่งก็มีเดี๋ยวก็ตามผมก็แล้วกันนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องทุเรียนเนี่ยทุกคนมาเนี่ยก็ต้องการความร่ำคั่งร่ำรวย ผมก็อยากให้เราทำสวนทุเรียนแล้วมีความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแท้จริงนะครับ อย่าถ้ามาดูผมแล้วเนี่ย ทำทุเรียนแล้วอะไรแล้วเนี่ยต้องได้ผลแล้วก็ ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ถึงแม้ไม่แบบเป็นหมื่นล้านก็ทุกคนนะครับ มีกรรมเป็นของตัวเองเนาะเป็น บุญวาสนาของแต่ละคนมันแข่งกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ดูที่ความสามารถของเราเนี่ยเราจะได้ร่ำรวยขนาดไหน เราก็ทำตามเหตุและปัจจัยแต่จิตใจเราเนี่ยต้องเป็นสุข นะครับสุขถ้าเรารู้กฎของเงินปุ๊บเนี่ย ปฏิบัติตามกฎของเงินใจท่านเป็นสุขแน่นอนครับ อันนี้ผมขอยืนยันเนาะยืนยันว่าผมได้ปฏิบัติแบบนี้จริง ๆ ก็อยากจะให้ทุกคนที่เข้ามาติดตามผมเนี่ย มั่งคั่งร่ำรวยอย่างแท้จริงและมีความสุขนะครับ ไม่ใช่ว่า มีแต่ความเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนร้อนใจนะครับ มีเงินแล้วก็ ใช้ไม่เป็นหรืออะไรต่างๆเนาะเพราะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขเนาะ แล้วก็ได้ในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับ ท่านต้องการท่านทุกคนมาเนี่ยแล้วก็ประเทศไทยนี้ เราก็จะทำให้เกิดความมั่งคั่งนะครับ เหมือนประเทศญี่ปุ่นที่เป็นเกษตรกรเนี่ยร่ำรวยกว่าคนในเมืองอีกนะครับ อยากจะเห็นตรงนั้น <laughs> เอาละตอนนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมพอดีผมมีหน้าที่จะต้องไปตั้งปั๊มน้ำเพราะว่าปั๊มน้ำอีกตัวหนึ่งเสีย เพราะว่าน้ำท่วมเนาะ มีแค่ปั๊มน้ำตัวเดียวที่ใช้มาอยู่ แล้วก็ซื้อมาเก็บเงินแล้วก็ได้อีกปั๊มหนึ่งแล้วเพราะว่าใน2ไร่เนี่ย ผมใช้ปั๊มตั้ง2ตัวนะก็เลยเดี๋ยวจะต้องไปติดตั้ง วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ ถ้ามีเคล็ดลับดีๆอะไรต่างๆ ก็จะ มา บอกกล่าวเล่าแจ้งกันอีกทีหนึ่งเนาะก็ค่อยๆตามผมไปก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ ขอกราบคำว่าสวัสดีครับผม